ฟิลิปลามกัปตันทีมเจ้าถิ่นส่วนของฝั่งทีมเยือนก็มอบหมายปลอกแขนไปให้ที่ไนเจลเดยอง
ครับผู้เสียชีวิตไปเรื่องจาก อ้าวคืนไม่ดีแล้วครับฟิลิปลามโฉบเข้ามาได้ฟิลิปลามไหลไปครับให้เกอร์เซ่เกอร์เซ่ลากจี้เข้าไปเกอร์เซ่ล็อกล็อกแล้วยิงลูกนี้ครับว่าไปตรงตัว เดโกโลเปสพอดี
ง่ายๆเลยครับเพราะว่าถ้าจะฝากบอลต่อเพื่อนเข้าฮอส โอ้
เจอกับทางด้านไปฮอยเบิร์ก
ดูโอกาสแรกของทางเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกนะครับจังหวะ โยกซ้ายโยกขวาแล้วมีช่องแหวกระหว่างกองหลังสองคนแล้วยิงแหวกโรดิโกเอลี่ ผ่านบล็อกเข้าไปเลยนะครับแต่ว่าน้ำหนักมันยังไม่ได้
วีดาวจะขยับเข้าไป คอสตายิงปั่นลูกนี้ข้ามคานครับโอ้โห
อืมแล้วจากมุมกล้องนี้นี่ครับจะตามลูกบอลมาให้เราดูเลยครับเฉียวเฉียวไปนิดนึงเฉียวซาปาต้าไปด้วย โอ้โหถากสามเหลี่ยมไป ใกล้เคียงเลยครับ
ดูภาพช้าอีกครั้งครับลูกนี้ก็ถือว่าได้ลุ้นแหละครับลูกยิงของเดกคอสตา
อืม นี่เป็นนักเตะอีกหนึ่งในการเสริมทัพแล้วก็ทุ่มทุนก้อนใหญ่ของบาเยิร์นมาด้วยนะครับดักลาสคอสตาครับ คือตัวรุกชาวบราซิลซึ่งดึงมาจาก ชัคเตอร์โดเนตค่าตัวสามสิบล้านยูโร <laughs> เด็กๆก็ตื่นเต้นครับได้เห็น
ออกมาครับเกอร์เซ่ ไปให้กับลาม ลามย้อนกลับมายังดึงไว้กับวีดาวมาให้ลามอีกครั้งหนึ่ง ลามเปิดยัดและโดเด้เสาแรกครับโอ้โห ว่ายังมีซาปาต้าครับขวางเอาไว้ อย่างได้เตะมุมนะครับ
ตั้งเป้าแล้วก็เปิดอัดไปที่เสาแรกโรเด้กระโดดเข้าชาร์จเลยแต่ว่าตัวคุมถือว่ายังไม่หลุดนะครับลูกนี้เป็นพื้นที่ของซาปาต้าโอ้สกิดบอลได้
คอสตาข้ามไปทางนู้นแล้ว คอสตาพื้นที่เยอะครับลากที่ขึ้นมา คอสตาไหลออกมาให้กับเบนยาร์ดเบนนาร์ดลากที่เข้าไปเบนนาร์ดยิงสายหรือเอาฉลับแล้วเรียบร้อยครับหนึ่งศูนย์โอ้โห บอลไปโดนคริสซาปาต้าเข้าไปครับลูกนี้
โอ้แล้วแล้วคือก่อนหน้านี้เนี่ย ไม่แน่ใจว่าโดนบอลไปไปก่อนบ้างหรือยังก่อนจะมีจังหวะทะลุขึ้นมายิงแล้วก็มีบวกมีโชคด้วยนะครับคนเป็นหยาดครับโอ้ ทิ้งบอลไปทางด้านกว้างแล้วก็มีพื้นที่เลี้ยงที่ใส่เอลี่เอลี่ก็ถอยย้อนมาเรื่อยๆซาปาต้าไปซ้อนอีกคนเลยยิ่งแย่หนักไปใหญ่ครับนอกจากจะผ่านบล็อกของเอลี่แล้วก็ยังไปฉลับขาของซาปาต้า
อืม
จนปัญญาจริงๆครับดิโก้โลเปสเจอบอลแบบนี้ก็หมดสิทธิ์ด้วยประการทั้งปวงทิ้งตัวไปแถบแล้วขาตายเรียบร้อยเอาเป็นเดนชิโยนะครับตัวแรกที่ดักไว้แล้วไปถอยระยะห่างมากไปหน่อยก็เลยเปิดช่องให้ บรรยาดยิงยัดได้เลย
อืมนี่ครับ ด้วย เจเซ่ยังทัน เซ่ ยึกยักย้อนกลับมาใหม่ครับคอสตายิงอัดเข้ามาเสาแรกรับเสาสองโอ้โหเป็นอย่าง ว่าลูกนี้เกือบได้ประตูที่สองครับ
ทะลุมาหมดเลยครับมากึ่งยิงกึ่งหันยัดเข้ามาแล้วสองคนครับคอยเบิกด้วยคนหนึ่งซึ่งเป็นคนแรก โอ้มีก้ม ก้มแล้วปล่อยบอลเข้ามาโอ้โหนี่จังหวะดูใช้หน้าอกชาร์จนะครับมามันก็เลย control บอลยากนะครับมาลูกนี้มันมันตัวโตจริงๆก็เอาส่วนไหนก็ได้ครับกระแทกบอลเข้าไปก่อน
ไปมุมของพี่เยิน ลามกลับมาอาราบ้าตั้งป้อมแล้วยิงลูกนี้โอ้โหบอลข้ามคาน อ่ายิงมันเลยครับจากด้านดาบิดอาราบ้า
ก็แต่งบอล หันหน้ามาได้แล้วเข้าซ้ายข้างถนัดพอดีเลยครับ บอลมุดช้าไปนิดหนึ่ง สายน่ากลัวมาแล้วครับ
มีเท้าซ้ายนี่น่ากลัวมากๆครับอาราบ้าคนนี้
นักเตะที่ดีที่สุดของออสเตรียมาในช่วงหลายปีหลังแล้วนะครับ
ฮอนดาจ่ายอันตรายครับวันนี้โดนดักไปได้อะครับคอสตาโฉบมาเข้าเขตโทษคอสตายิงลูกนี้ปัดไปได้โลเปสซ้ำอีกทีก็ข้ามคานครับโอ้โหไม่ได้ประตู ว่าแต่ว่า มาคนเดียวเลยครับลูกนี้นะครับคอสตา
โอ้โหแล้ว ดูหน้าตาดิโก้โลเปสหน้าแกเหนื่อยเหลือเกินครับทะลุขึ้นมาดื้อๆเลยมีความเร็วมีครบหมดเลยครับแล้วก็ยิงโอ้เลือกมุมได้ดีมากเล่นไปทางเสาไกลยิงเรียดด้วยครับแต่ว่าดิโก้โลเปสเซฟเยี่ยมมากลูกนี้ถือว่าโอ้เป็นลูกยากสำหรับผู้รักษาประตูเลยครับ
จังหวะใส่ผ่านของฮอนดาโอ้โหโดนตัดมาได้นี่ถึงเลยครับ อืมเต็มที่เลยครับมิลานถอยไปหน้าประตูเปิดเข้ามาแล้วได้โขกลูกนี้ชนคานครับโอ้โห อาตูโรวีดาว
โอ้โหสวยมากครับมาจังหวะโฉบของตุโรวิดาเลยลูกนี้มาเตเดชิโยก็รู้ทั้งรู้ครับแต่วิดาก็ยังเร็วกว่าอยู่ดี ไกลเคียงตลอดนะครับจากราฟินยามีเป้าเดียวด้วยครับครอสบอลมาแม่นจริงๆนะข้างในกรอบเขตโทษยังไงก็ต้องให้วีดาวคนเดียวอยู่แล้วแล้วก็ประกบกันเดียวๆกับเดชิโย โอ้เดชิโยยังได้ลูกเก๋านะครับกระแทกทำลายจังหวะวีดาวไว้ได้นิดนึงครับโอ้ไม่งั้นลูกนี้น่าจะน่าจะถนัดและ control บอลได้ดีกว่านี้
อืมคอสตา จะเล่นสั้นอันนี้มิลานมาคุมเลยครับเปิดเข้ามาลูกนี้ได้โขกแล้วก็ไม่ตรงกรอบครับอ่าตุโรวิดาว
น่าเป็นห่วงขึ้นทุกขณะครับเกมรับของเอซีมิลานเนี่ยโดยเฉพาะเจอบุกในชุดที่ผ่านๆมาหลายๆชุดติดๆกันของบาเยิร์นเนี่ย บอลจังหวะแรกของ ทางเอซีมิลานสกัดไม่ถึงบอลก่อนเลยครับไปไปช้ากว่าตลอดเลยคราวนี้เป็นโอกาสโขกคนที่สองของวีดาว บางไปนิดนึง น่าจะไป ฉลับโบนาเวนตูล่าหน่อยๆด้วย
ซึ่งโดเนตเนี่ยเป็นทีมที่นักเตะบราซิเลียนเพียบอยู่แล้วครับ
ใช่แล้วแล้วเป็นทีมน่าเห็นใจครับคือมีปัญหาเรื่องเรื่องความสนุกนักเตะต่างชาติเลยเลือกย้ายออกมาก็เป็นส่วนใหญ่เป็นนั้นว่า จบเรื่องเวลาแรกครับออดี้คัพ สองพันสิบห้า เจ้าภาพบาเยิร์น มิวนิคเป็นฝ่ายขึ้นนำเอซีมิลานด้วยรูปเกมที่เหนือกว่าเพียบเลยครับแต่นำอยู่แค่ประตูเดียวจากตัวสำรองครับคนเบนยาที่ยิงได้นาทีที่ ยี่สิบสาม ของเกมนะครับเดี๋ยวครึ่งหลังสองทีมก็ยังมีโอกาสที่จะสามารถเปลี่ยนตัวผู้เล่นได้แบบไม่อั้นก็ต้องมาลุ้นกันต่อนะครับว่าหน้าตาของทั้งสองทีมในครึ่งเวลาหลังจะเป็นอย่างไรเจ้าภาพบาเยิร์นเปลี่ยนอีกสามตำแหน่งนะครับตำแหน่งเซนเตอร์นี่ก็
โตลาชีจับบอลลั่นแล้วโรเด้จะเข้ามาโชว์บอล ฝ่ายนะครับขึ้นสวนขึ้นมาโรเด้ โรเด้ลุยเข้ามาทางขวาโรเด้รอแล้วเปิดไปเสาสองจิ้มเรียบร้อยแบบโอ้โหไม่ได้ครับว้า
โอ
โรเบิร์ตเลวดอฟสกี้ครับ
้
นี่นิดเดียวครับ
นี่ จากจังหวะของโรเด้เนี่ยจับบอลขึ้นมาทางขวามีเวลาเยอะเพราะไม่มีใครมาบีบเขาแล้วก็เลวานดอฟสกี้ชี้ให้แต่แรกอยู่แล้วนะครับ โอ้ จังหวะเหลื่อมๆจะล้ำหน้านิดๆเหมือนกันแต่ว่าลูกนี้ก็ถือว่ายิงน่าผิดหวังนะครับจดจ่อเลยสวนเสาแรกเยอะไปหน่อย
ไม่มีธงนำหน้าด้วยครับสกูนี้เอาครับปาโตโรชีมาแล้วมิลานมาบ้างเข้ามาเสียบไว้ก่อนเอาไม่อยู่ครับลาฟิญา ไหลออกมาบาก้าดึงบาก้าดีดเสาโอ้โห บอลเฉียวเสาออกไปครับดีดข้างเท้านี่ ลูกถนัดเลยครับบาก้าแต่ว่าไม่ได้ครับลูกนี้
โอ้นี่เป็นโอกาสที่ดีสุดของเอซีมิลานในเกมนี้เลยครับ บาโตโลชีให้ตามจังหวะมาดีนะครับแล้วคาร์ลอสบาก้าถือว่า ดึงบอลให้กับตัวเองดีมากครับเพราะว่าตำแหน่ง ตั๋วขายเต็มเรียบร้อยทั้งสองวันขายหมดเกลี้ยงทั้งสองวันนะครับถูกกว่า เจ็ดหมื่น คนนะครับ
เปิดเข้ามาแล้วยิงสวนลงนิดโอ้โห ไม่ตรงกรอบครับโอ้โหเดยอง
ดักบอลอยู่นอกกรอบไปโทษโล่งๆคนเดียวจังหวะมงสกัดของโทมัสมุลเลอร์ชงมาอย่างหวานเลยแล้วมันมาถากสามเหลี่ยมไปนิดเดียว วางเท้าดีมากครับ
ตัวทำเกมก็ได้ครับ โรเดยกขึ้นมาเอาครับลาฟิยาหลุดแล้วลาฟิยาจี้เข้าไปลาฟิยาเปิดเข้ามาแล้วโอ้โหยังจิ้มทิ้งไม่ได้ว่าซาปาต้าโอ้โห ลูกนี้บอกเคลียร์ได้สุดยอดครับ
ลูกนี้นับเป็นนับเป็น super save เลยก็ว่าได้เหมือนกันนะครับโอ้ถ้าเปรียบกับตำแหน่งผู้รักษาประตูนี่ การงัดลูกนี้ออกมาได้นี่ยากสุดๆเพราะว่า ว่ามันเป็นเหลี่ยมไม่ธรรมชาติอยู่แล้วนะครับต้องต้องฝืนตัวแล้วก็ดีดหลังเท้าออกมาแล้วเจ็บเลย
ปั่นเข้ามาครับลูกแต่มุมยังโขกทิ้งไม่ได้เก็บบอลนอกเขตแล้วยิงยัดเข้าไปบอลฉลับอีกแล้วซ้ำอีกทีก็ข้ามคานครับเลวานดอฟสกี้แต่ว่าน่าจะล้ำหน้าครับจังหวะซ้ำ โอ้โห
ถ้าลูกไหนไม่ไม่ไม่ยากจนเกินไปจริงๆดิโก้โลเปสถือว่ายังมาตรฐานเยี่ยมอยู่นะครับปฏิกิริยาไวจริงๆ ใช้ขางัดบอลออกมาได้ก่อน ครับแถวสองขึ้นมาโอ้ตรงแผงนี้ล้ำหน้าสามคนนะครับ
มาถึงเกอร์เซ่ เกอร์เซ่จี้เข้าไปเกอร์เซ่แต่ลากทะลุไหลมาเลวานดอฟสกี้จับไม่อยู่แล้วยิงอีกทีเกอร์เซ่เรียบร้อยครับ สองศูนย์ โอ้โห แม่ เริ่มเองจบเองครับมาเร็วเกอร์เซ่
เอาจนได้นะครับคลุกคลิกนิดหน่อยแต่ก็จังหวะบอลเข้าทางพอดีเลยในตำแหน่งเขาที่ต้องป้องกันการเคลื่อนที่ของเลวานดอฟสกี้นะครับปล่อยให้เลี้ยงจี้เข้ามาเรื่อยๆครับแล้วก็ สุดท้ายได้ห่างตัวเกินไปไปรอสกัดบอลจังหวะสองก็เลยไม่เด็ดขาดเท่าไหร่ครับไปเหยียดเหยียดขวางมาบอลกลายเพราะว่าชิ่งคืนด้วยกับเกอร์เซ่ก็กระทุ้งจ่อๆเข้าไปเลยครับ
แม่ว่าดูครับการยิงลูกแบบนี้ขอว่าชอบเลยครับเกอร์เซ่ คือก็ต้องการฟอร์มแบบนี้ครับจังหวะที่ทะลุ แนวรับของทีมคู่แข่งแล้วเข้าไปทำประตูมันเป็นจังหวะที่โดดเด่นของเขากับดอท
การแข่งขันที่เป็นของจริงทุกอย่าง
อเล็กเอาไม่ดีแล้วบอลฉลับมาเข้าทางมุลเลอร์มุลเลอร์กระดกมาแล้วเลวานยิงโอ้โหมาตะข่ายแทบขาดครับลูกนี้ สามศูนย์ ครับ โอ้โห ดูแล้วในระดับแนวหน้าเลยครับยิงแบบมั่นใจครับโอ้โห
อเล็กซ์พองัดบอลไปติดปุ๊บยกมือขอโทษแม็กเซสทันทีเลยครับแม็กเซสก็ช่วยอะไรไม่ได้เหลือคนเดียวในขณะที่บาเยิร์นมีสอง
โอ้ น่าดูครับน่าดูมุลเลอร์กระดกมา โอ้โห
ทุกอย่างมันไหลลื่นเป็นธรรมชาติดีเหลือเกินนะครับในจังหวะสุดท้ายนี่ลูกยากๆเล่นให้ดูเป็นลูกง่ายๆได้หมดเลยครับ กล่อง อย่างแน่นอนแล้วนะครับนาทีแปดสิบห้าบาเยิร์นหนีเอซีมิลานเป็น สามศูนย์
ใช้ในช่วงทดเวลาเจ็บนะครับ พรุ่งนี้ก็ มาดูกันต่อครับสำหรับ ออดี้คัพนะครับสองพันสิบห้าใน วันสุดท้ายครับ คู่แรกท็อตแนมฮอตสเปอร์จะเจอกับเอซีมิลานคู่ที่สอง บาเยิร์นมิวนิกจะเจอกับเรอัลมาดริดครับ
วันนี้ครับสามประตูของบาเยิร์น Munich ที่เอาชนะเอซีมิลานไปได้แบบขาดลอย โดยประตูแรกมาจากโฟนเบนยาดครับนาทีที่ยี่สิบสามลูก สองศูนย์ ได้มาจากทางโบรเกอร์เซ่นาทีเจ็ดสิบสี่แล้วก็ปิดกล่องโดยโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้นาทีที่แปดสิบห้าครับ